ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกวิโรจน์ ศรีน้ำเงินนะครับตำแหน่งรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ รู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นเกียรติครับที่รับเชิญจาก The Act มาให้เป็นวิทยากรให้ความรู้กับเด็กนักเรียนในวันนี้ครับซึ่งจะต้องทำพอร์ตเพื่อยื่นในการเข้ามหาลัยนะครับสำหรับกิจกรรมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันนี้ครับที่ได้มาวิทยากรนักเรียนนอกจากจะใช้ในการทำ portfolio เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยแล้วยังสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงในประจำวันก็คือไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไปทดลองรวมถึงการให้ข่าวในเชิงการป้องกันปราบปราม อาชญากรรมด้านยาเสพติดได้เป็นอย่างดีครับ
เพราะว่ามันจะส่งผลเสียต่อร่างกายและคนรอบข้างครับ ต่อไป
ยาเสพติดจะเข้าไปแทรกแซงการทำงานนี้
ไอ้อะไร knowledge แล้วก็สู้อะไรไม่ได้นะ knowledge
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทสถิตจันเทพครับเป็นรองสารวัตรฝ่ายปฏิบัติการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นครับรู้สึกภาคภูมิใจมากครับวันนี้เห็นภาพเด็กนะครับเห็นภาพเด็กที่เข้าเข้ารับการ เรียนรู้จากจากโครงการเนี่ยเด็กจะรับสิ่งดีๆเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อกำหนดทางเลือกที่ถูกต้องและเหมาะสมให้กับตัวเองในการปฏิเสธในการต่อต้านยาเสพติดในการปฏิเสธการใช้ความรุนแรงเพื่อตัวเองจะนำพากลุ่มตัวเองกลุ่มเพื่อนครอบครัว ชุมชนให้ห่างไกลยาเสพติดได้ในอนาคตไม่ว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรแต่แต่วันนี้รู้สึกว่าเด็กมีความตั้งใจที่จะนำสิ่งที่ได้รับเนี่ยไปป้องกันไปเป็นเกราะป้องกันตนเองเพื่อนครอบครัวชุมชนสังคม ต่อไปในอนาคตได้
ก็อยากจะฝากให้น้องๆให้มีความตั้งใจในการทำพอร์ตโดยเฉพาะด้าน ที่ได้มานำเสนอวันนี้คือด้านรณรงค์ป้องกันยาเสพติดนะครับ ก็จะให้ตั้งใจแล้วก็เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในการเข้าเรียนมหาลัยต่อไปครับก็ฝากเชิญชวนท่านผู้ปกครองนะครับที่มีลูกมีหลานที่กำลังเรียนแล้วก็ต้องยื่นพอร์ตเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยนะครับขอเชิญลองเลือกสถาบัน The Act ในการแนะนำทำการทำ portfolio นะครับในยื่นเข้ามหาลัยนะครับเป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมีประสิทธิภาพครับ